เครือข่ายสแกมเมอร์ของนายเฉินจื้อออกยาแห่งกัมพูชากำลังถูกรุกไล่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่สหรัฐยึดทรัพย์ครั้งมโหฬารมูลค่ากว่า 500,000 ล้านบาท ล่าสุดไต้หวันก็ได้จับกุมผู้เกี่ยวข้องกว่า 20 คนและยึดทรัพย์มูลค่าหลายพันล้านบาท ผู้ต้องสงสัยรวม 25 คนถูกจับกุมฐานเชื่อมโยงกับสแกมเมอร์รายใหญ่ในกัมพูชา กระทรวงยุติธรรมไต้หวันพบข้อมูลหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับ Prince Group ของนายเฉินจื้อออกยากัมพูชาเจ้าของเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ข้ามชาติ ในการตรวจค้นสถานที่ต่างๆ 47 จุด รวมถึงบ้านพักของแกนนำ Prince Group ในไต้หวัน ตำรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องมูลค่ากว่า 140 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 4,500 ล้านบาท มีตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์ 18 แห่ง รถยนต์หรู 26 คัน และบัญชีธนาคารหลายสิบบัญชี ยอดรวมเงินฝากกว่า 4,500 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน หรือราว 4,700 ล้านบาท ทั้งหมดเป็นทรัพย์สินจากการหลอกลวงที่มีฐานก่อการอยู่ทั่วกัมพูชา และถูกสมาชิกขบวนการนำมาแปลงเป็นสินทรัพย์ผ่านบริษัทบังหน้า หรือซื้อหาเอาไว้เพื่อปกปิดที่มาของเงินสกปรก ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการลงดาบกับเครือข่ายของนายเฉินจื้อเป็นครั้งที่ 5 ต่อจากสหรัฐ สหราชอาณาจักร สิงคโปร์ และฮ่องกง ซึ่งในสัปดาห์นี้ทางการฮ่องกงได้ลงมือสกัด ด้วยการอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง 2 แห่ง มีทั้งเงินสดหลักทรัพย์และกองทุน มูลค่ารวม 2,750 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง แต่ยังไม่มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้อง ก่อนหน้านั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตำรวจสิงคโปร์ก็เพิ่งอายัดทรัพย์สินมูลค่า 115 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เชื่อมโยงกับนายเฉินจื้อ ต่อจากเมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงยุติธรรมสหรัฐตั้งข้อหานายเฉินจื้อในฐานะผู้ก่ออาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติ พร้อมกับยึดทรัพย์สินเป็นมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 500,000 ล้านบาท พร้อมๆกันนั้นสหราชอาณาจักรยังได้ยึดอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งของนายเฉินจื้อที่มีสัญชาติอังกฤษด้วย ขณะนี้ยังไม่มีเบาะแสว่านายเฉินจื้อหลบหนีกบดานอยู่ที่ไหน ในเวลาที่เงื้อมือของกฎหมายหลายชาติได้รุกไล่จากหลายทาง โดยเชื่อว่าอาณาจักรสีเทาของเขาครอบคลุมในกว่า 30 ประเทศ โดยใช้บริษัทงานเงิน อสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจต่างๆบังหน้า ในขณะเดียวกันเงื้อมือของกฎหมายก็ได้จัดการกับตระกูลใหญ่แห่งเมืองเล่ากาย ดินแดนสแกมเมอร์ทางตอนเหนือของรัฐฉานที่เป็นต้นตอและต้นแบบบ่มเพาะอาชญากรข้ามชาติและสแกมเมอร์ โดยหลังจากที่ถูกทลายไปในช่วงปี 2566 จีนได้จับกุมผู้ต้องหามากมาย และดำเนินคดีถึงขั้นประหารชีวิต หนึ่งในตระกูลมาเฟีย คือตระกูลหมิงจำนวน 11 คนเมื่อปลายเดือนกันยายน จนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาศาลในมณฑลกวางตุ้งของจีนก็ได้ตัดสินประหารชีวิตอีกตระกูล ที่เคยมีอำนาจและอิทธิพลสูงมาก คือตระกูลไป ประกอบด้วยนายไปสัวเฉิง หัวหน้าตระกูลและแก๊งอาชญากรรมนายไปอิงชางลูกชาย และผู้ร่วมแก๊งอีก 3 คน ถือเป็นจุดจบของตระกูลไปที่เริ่มอิทธิพลเมื่อราว 20 ปีก่อน จากการร่วมมือกับทหารเมียนมานำโดยพลเอกอาวุโสมินอองหลายที่เคยเป็นนายทหารควบคุมพื้นที่ แต่จากธุรกิจคาสิโนตระกูลไปและอีกหลายเครือข่ายมาเฟียได้ปรับเปลี่ยนให้เมืองเล่ากายเป็นเมืองคนบาปเต็มไปด้วยแหล่งอบายมุขหันมาจับธุรกิจการฉ้อโกงออนไลน์ ในปัจจุบันเล่ากายแทบเป็นเมืองร้าง แต่เชื้อของอาชญากรได้ย้ายฐานแพร่ลามไปยังแหล่งอื่น โดยเฉพาะบริเวณพรมแดนติดกับไทย ซึ่งปัจจุบันเติบโตอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์วุ่นวายที่ KK Park แหล่งสแกมเมอร์ใหญ่ตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมา ชัดเจนว่าเป็นเพียงการจัดฉากว่าเร่งปราบปรามเพื่อลดแรงกดดัน แต่ในความเป็นจริงยังคงก่อการกันไม่หยุด